สวัสดีครับผมเอสครับธนาทิพย์สมบัติมสกุลครับถึงหน้าผมดูแซ่แต่ผม58แนะครับแต่ผม58นะครับห้านะครับ58ถึงหน้าดูแซ่แต่ผม58นะครับนี่เจ้าของร้านคาริคาริยานลงไม้กําลังตรวจสอบผู้ชายที่กำลังเข้ามาสมัครงานคุณฮะนี่ถ้าเกิดทามาทํางานที่ร้านคุณได้ไหมฮะเ <c oughs> นื้อตัวดีเนื้อตัวน้องดีเลยละเอียดเลยผิวดีนะมีอะย,ยงานละเอียดอีก <c oughs> อ่าโอเคยังไงหลินหลิน วิิชาาาพจรณเธอไม,ไม่ต้องดูนิ้วแล้วเพราะว่าอย่างอื่นมันชัดมากสดคนต่อไป โอ้ยเอาแล้วแจ็เก็ตสวยมากแจ็กเก็ตสวยมากบอกเลยปล่อยต่อปล่อยต่อเอามาปล่อยต่อไหมยี่ชอบไม่ได้จะซื้อชอบไม่ได้จะซื้อโอ้ยโอ้หนี่เป็นหนุ่มสอดเป็นสายชาวล็อกนี่เป็นเสื้อผ้าคนเองเลยไหมใช่ครับนี่นี่สไตล์เขาเลยเหมือนอย่างที่บอกเลยว่าคนนี้ไม่สปอยเลยค่อยๆทำความรู้จักกันไปความรู้สึกมันเป็นยังไงพ่อหนุ่มชาวล็อกตอนนี้ สาวเติมฉันว่าสาวเติมน่ารักหมดเลยอะเขินนั่นเงเขินอ่าโอเคของมึงดูไม่เขินนะของมดูมันแบบผ่านอะไรมาเยอะแยะเหมือนไม่เขินแต่ต้องทำเป็นเขินเพราะว่าเดี๋ยวดูไม่เขินจะดูไม่ดีโอเคอาแล้วสาวมีการกระซุบกระซิบอะไรก็ไม่รู้แหละเพราะอันนั้นหนุ่มสอดแนะนำตัวเลยดีกว่ามครับเชิญครับสวัสดีครับผมเอสครับธนาทิพย์สมบัติมสกุลครับ ถึงหน้าผมดูแซดแต่ผม58แนะครับแต่ผม58นะครับห้านะครับ58ถึงหน้าดูแซดแต่ผม58นะครับ <c oughs> นี่เจ้าของร้านคาริคาริย่านโรงไม้กำลังตรวจสอบผู้ชายที่กำลังเข้ามาสมัครงาน <c oughs> คุณอานี่ถ้าเกิดเข้ามาทำงานที่ร้านคุณได้ไหมฮะเนื้อตัวดีเนื้อตัวน้องดีเลยละเอียดเลยผิวดีนะมีเลยงานละเอียดดี <c oughs> อ่าโอเคยังไงหลินหลินวิชาพิจารณานเธอไม่ต้องดูนิ้ <c oughs> วแล้วเพราะว่า อื่นมันชัดมากหลิงๆจะมีวิชาพิจารณานิ้วโป้งเมืันดูนิ้วโป้งจะรู้ว่ามันยังไงเธอเธอมีการวิเคราะห์เขายาวนะนี่ไเอาล่ะเพราะนั้นสาวๆต้อนรับพ่อหนุ่มชาวล็อกคนนี้หน่อยเขาชอบผู้ชายคนนี้เปิดไฟไว้แต่ถ้าไม่ใช่ดับไฟ